โอเคครับผมก็กลับสวัสดีอันนี้ก็อยู่ช่องสายเจิด Channel นะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Facebook แล้วก็ TikTok ของสายเจิดด้วยนะผม ก็ ขอบคุณครับผม <laughs> ส่วน ก็นี้เราก็จะเดินทางกลับ กันนะฮะ เดี๋ยวเทก่อนนะลองเทโค้งก่อนนะไม่เทนานแล้วเว้ย เอาสักป้าบหนึ่งนะ องศาที่ดีป่ะเนาะ โอ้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  โอ้ไม่รู้ว่าดีนะแต่มุมกล้องจะได้ไหม ไม่แน่ใจเลย เมื่อกี้เราเทสุดแล้วนะ เมื่อกี้หมดขอบแล้ววะ เดี๋ยวจะจอดดูเดี๋ยวผมจอดดูก่อน จอดในร่มนี่นะ กี้หมดขอบไหมวะ โอ้ยดูไม่หมดเว้ย อีกเยอะอยู่ต้องฝึกอีกนาน ประมาณเซนหนึ่งอะ แต่ก็ถือว่าดีนะดีกว่าไม่เคยฝึกเลย นะฮะ สะพานใหม่ เป็นที่ประจำผมแล้วนะ ไม่ วันเป็นไงครับโอ้โหสุดยอดเลยเป็นไงฮะกระแทกแรงกระแทกเกียร์กระแทกเกียร์ไป กระแทกเกียร์ไปอีกโอ้โหสุดยอดเลยครับผม โอ้ยโอ้โห โอ้โห ไม่ได้ดูหลุมลืมดูหลุม โอ้ย โอ้ โอ้เจ็บเจ็บอ๋อจุกจุกจุก โอ้เจ็บไหมครับ โอ้ยเป็นทำแตกกันบ่ โอ้ ดีนะไม่ล้ม ผู้เป็นใครทำแตกบอกว่า วนมาสะพานอีกที่หนึ่งสะพานหนึ่ง อันนี้เป็นสะพานฝั่งทางหนองค้าเนาะ มันต้องอ้อมมาทางนี้ไม่ได้มันต้องข้ามที่จริงมันต้องข้ามสะพานไม้ใกล้แต่มันข้ามไม่ได้ เท่กันนะ อาการเป็นยังไงกัน โอ้ไม่ได้นะ โอ้ เริ่มจะ เลิกงานกันแล้วเนาะก็มาเตรียมกันไว้ เงาเงาเงา ลองนะไม่ได้ลองนานแล้วเว้ย โอ้ โห ทางก็เป็นทันทีวะ พอดีกว่าไม่เอาแล้ว ยกให้รอบสองรอบพอ อันนี้ยืนยกเนาะ โอ้ ไม่ได้เว้ย เน้นเบรกเล่นเบรกเล่นเบรกเอา เดี๋ยวผมจะลองต่อเกียร์เล่นต่อเกียร์ดู เอาล้อฟรี ไม่ได้อะ โอ้ทื่อ ไม่ได้ทื่อหมดละ ฮึ ฮึ ฟอดรถปิ่งไก่